สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนครปฐมกันนะคะ นี่กับ
กระโดดไปกระโดดมา
โชเฟอร์ของเรา นี่นะคะ
ดูมันบ้าที่บอมบ้าตลอดเลย
ชายในขวัญไง
ฮะ
ชายในขวัญไง
<laughs>
ไอ้ขวัญอยู่มันไม่เงียบ
เออหน้าไว้ใกล้ดู
ไปว่าไอ้หยังไก่แท้
มาแล้วโอ้
หัวกันล่าง ไปไปไปนี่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 
นี่นะคะคนขับนะคะ
บ่สิเบิ้ง สิเบิ้งนกเบิ้งป่าเข้ม ไม่ตักไหม
ค่ะ